โอ้ยผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม อยู่กับผม LAZIO Gaming นะครับผม ซึ่ง อยากจะบอกว่า ไปซ้อมเปิดคลิปมา โอ้โห20 รอบขึ้น เพราะว่าอะไรรู้ป่ะกลับไปดูเสียงตัวเองตอน cast เกมตอนประมาณปี2 ปีที่แล้ว เสียงแม่งโทนเสียงแม่งเปลี่ยนอะแล้วพยายามทำให้มันแบบว่า ให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิม ให้มันคงโทนเดิมอะแบบเกรียนๆอะเฮ้ยทำไม่ได้เว้ย ประเด็นคือมันมีช่วงหนึ่งที่ผ่านมาคือติด FiveM มันจะติดสำเนียงแบบว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวฮะเดี๋ยวเราไปกินพวกคน ประมาณเนี้ยเข้าใจปะเสียงโทนเสียงวัยรุ่น FiveM อะไอ้เหี้ยแล้วมันติดด้วยแล้วมัน <laughs> พยายามจะแก้มันแก้ไม่ได้ก็เลยแบบว่าเดี๋ยว part หน้าก็จะแบบว่าจะเหมือนเดิมละจะกลับมาเป็น LAZIO เหมือนเดิมละนะครับ ก็นี่อยู่เกม 7 Days to Die นะเป็นเกมที่โอ้โหมีอายุอานามที่เยอะมากแล้วนะ คือผมเคยเห็นลุงพีเล่นนะครับ ก็คือตอนเด็กชอบมากนะครับ ตอนเด็กไม่มีปัญญาซื้อแล้วก็ไม่มีคอม ก็เลยเล่นแบบ <laughs> 7 Day in Real Life แบบต่อยต้นไม้ชีวิตจริงอะ <laughs> ตอนนี้ได้เล่นละว่ะก็คือเราจะอยู่ครบ 7 วันหรือเปล่า ไปดูกันเลย เสียงเกมไม่รู้ดังหรือเปล่านะครับผม ก็ part นี้ก็ ลอง test ดูก่อนเนาะโอเค ไปดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นไง Let's go โอ้โหเริ่มขึ้นแล้วผมโอ้โหวันแรกของเรา โอ้ยไปทางไหนดีวะหิมะ มีบ้านอยู่แถวนี้ครับ เสียงเกมไม่รู้จะดังหรือเปล่านะครับ มีกระเป๋าด้วย โอ้โหยา เก็บมาเลย เกมนี้คือเราต้องตัดต้นไม้ด้วยนะครับ เพื่อประทังชีวิต โอ้โหจะต่อยแตกวันไหนเนี่ย อ๋อ ต่อยแล้วมันได้ไม้เลยนี่เอง โอเค โอเค เสียงเกมดังไปแป๊บนะ โอเค เบาลงละ มีเหนื่อยด้วย ว่าแต่คราฟของไงวะ เฮียไม่ดูคู่มือมาก่อนด้วย ชิบหายละคราฟของยังไง โอเค สมจริงดีครับ สมัยก่อนคือมันต่อยได้เรื่อยๆ คือสมัยนี้คือแบบว่า โอ้โห ขนมหมออะไรไม่รู้ เก็บมาก่อน อาจจะกระตุกนิดหน่อยนะครับ เราจะพยายามแก้เนาะ ถังขยะ คุยขยะหาเศษอาหารนะ โอ้โห เดี๋ยว เพิ่งเปิดเกมเองนะ โห เดี๋ยวขอฟาร์มก่อนแป๊บนึง ขอฟาร์มก่อน วานหางจระเข้อะไรอะหินเหรอ ใช้ได้ปะ อ๋อ มันปาได้ มาเป็นของแหลมละอีน้อง เชี่ยน่ากลัววะ มันไม่อยู่ในนี้ครับ โอ้โหปิดประตูก่อนเลย เฮ้ยแต่เสียงจากด้านนอกนะ ออกก่อนดีกว่ารู้สึกลางไม่ดีโอ้ยนี่ไง มาชิมผินนี่ก่อนมา นี่เอ้ยเฮียติดไม้ ผมช้านะผมปาแม่งเลยมา ไอ้เหลือง รักพ่อเราอ่ะ เฮ้ยเฮียไม่เป็นไรไฟนี่ร้อนอะไรแล้วไปก่อนแล้ว ปาหินแล้วแม่งไม่เจ็บด้วย อุ้ยอุ้ย อุ้ยทำเลดีทำเลดีทำเลดี มีหมู่บ้านวิลเลจอยู่แถวนี้ครับน่าจะมีพอมีของให้เราฟาร์มอยู่เลยมั้ง โอเคครับผม ก็คือเราต้องใช้ไม้อีกสักนิดหนึ่งนะเพื่อครับ wooden ครับหรือเปล่าอุ้ย ไปต่อยไม้อีกรอบ บัวขาว บัวขาวเขาเตะต้นกล้วยใช่ปะนี่LAZIO นะผม ต่อยไม้นะ โอ้ยเจ็บเจ็บแหละต่อยไม้อะ แต่ว่า wooden ครับ อันนี้เหรอนี่แหละ ครับไปเลยครับผม มา มันพอจะเป็นอาวุธให้เราน่าจะได้อยู่แหละ อุ้ย อุ้ยอุ้ยกัดปะกัดดีเฮียถามแปลกๆ ไปเลยนะไปเลยนะจุ๊บเหม่งไปเลยนะจุ๊บเหม่งจุ๊บเหม่งมีอะไรจุ๊บเหม่งมีอะไร โอ้เหนื่อยเหมือนกันเลยมาเอ้ยไปละ <laughs> มีเปล่าในบ้านมีเปล่าแค่นั้นแหละ เหมือนในบ้านจะถูกแบบปิดไว้นะ อย่านะเฮ้ยจุ๊บเหม่ง พี่ไม่เล่นนะไอ้น้อง ผมว่าเราน่าจะตั้งทำเลอยู่แถวนี้ก่อนนะวันแรก โอ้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 จุ๊บเหม่งจะเอาเหรอจุ๊บเหม่ง อุ้ย ขออภัยในคนที่ไม่ชอบความรุนแรงด้วยนะครับ โอ้โหแต่น้องจะกัดผมนะผมก็เลยทำตามสัญชาตญาณนะ เก็บได้ไหมเก็บไม่ได้วะ จริงเราสามารถจะพังบ้านเข้าไปได้นะแต่ว่า เราต้องใช้ บูเดนคัพมันจะพังกันเดี๋ยวประเด็นนะ โอ้โหจะพังเข้าไปก็ยาก แม่พวกพี่นี่จะห่วงบ้านกันทำไมครับพี่ เราคือผู้เหลือรอดคนหนึ่งนะครับผมเอ้ย มีคนนอนอยู่ครับสวัสดีครับพี่ พี่ครับอุ้ย อุ้ยน่ากลัวผีเกมนี้น่ากลัวอยู่นะ โอ้ยอย่าร้องอย่าขนลุกเลย ลุกอย่าลุกครับอย่าลุกครับป้าอย่าลุก โอ้โห น่ากลัว เก็บของจากศพไม่ได้เหรอ ทำไมมันเก็บไม่ได้ มีเสียงอะไรอ่ะ ใครเอ้ยเมื่อกี้ใครเคี้ยวแคบหมู ตู้เย็น ใครเคี้ยวแคบหมูเมื่อกี้ โอเค เฮ้ย เกมนี้เริ่มทำผมหลอนแล้วนะ โอเคเราได้บ้านละน่าจะพักอยู่แถวนี้สักพักหนึ่งแหละนะอี เฮ้ย กูตกใจ ไอ้เหี้ย ก็ว่าอยู่เลยเจ็บโอ้โห แล้วมาไม่ซุ้มไม่เสียงด้วย อ๋อเขาอุ่นอะไรกินอยู่เหรอ เก๊ะมีเก๊ะมีของมีน้ำ โอเค โหเสียงที่คุ้นเคยคิดถึงมาก มีเบอร์รี่แก้หิวได้อยู่ แล้วก็ไม่รู้มันเป็นแก้วเปล่าหรือเปล่า เราต้องไปตักน้ำแฮะโอ้โห ของดีเก็บมาให้หมด จริงเรายังไม่ได้ออกไปฟาร์มเลยนะความจริงอะ โอ้โหพี่ นี่ไง นี่ไงทุบหัว ไม่ต้องลุกมาไม่ต้องลุกมา <laughs> ไม่ต้องลุกมาพี่ตกใจหมดแหม อยู่ดีๆก็ลุกตักน้ำในส้วมได้ไหม โอเคถามว่าเราจะอยู่ที่นี่เฮียโอ้ยโอ้ย โอ้ยไปแล้วเจอไปแล้วใครจะอยู่ก็อยู่โอ้โหแม่งมีเยอะด้วยเฮียมาจากไหนเนี่ยไอ้เฮียเดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยวพี่มาจากไหนพี่ไอ้เฮียโอ้โห โอ้โหวันรวมญาติแม่งเอ้ยกูจะตายกูตายกูตาย เฮีย แล้วของกูหายหมดเลย ดูหน้าตัวละคร
My name is Jeff.
โอ้โห จะร้องไห้จะร้องไห้คุณพี่ โอ้โหตะกี้อยู่ดีๆก็ jump scare มา ความจริงมันควรไม่ควรจะ jump scare แบบนั้นนะ โอ้โห โหแล้วของตกหมดเลยอ่ะประเด็นอ่ะ มีรอยเลือดด้วย อย่าบอกนะต้องไปฟาร์มใหม่อ่ะ โอเคครับได้แล้วมั้ง โอเคเอา wooden club มาเลยอันหนึ่งแหม แหมทำซะเจ็บเลยนะพี่ คือผมเล่นโหมด adventure นะครับผมนะ มันไม่รู้จะยากกว่าโหมดธรรมดาตรงไหน โอ้โหมีซากอะไรตายไม่รู้นะครับ อุ้ย ประเด็นคืออาหารเราเยอะมากเลยตรงนู้นนะ ตรงทำเลตรงนู้น แต่คือ พี่แกมาจากไหนไม่รู้นะนึกว่าวันรวมยากโหถ้าจะมาขนาดนี้นะ ตอนนี้ยังไม่มืดใช่ไหม โอเคตอนนี้บ่ายๆอยู่ เวลาเกมนี้นานนะผมแต่ถ้ามืดนี่ก็ ใช่เล่นเหมือนกันนะ มาตัวหนึ่งก็มา นี่ไงเจ็บ เจ็บเจ็บ เจ็บ ไม่ต้องลุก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  โอเคลงไปนอนพี่ฝันดีพี่ นอนเยอะๆพี่ โอ้ย ผมไม่กล้าไปไหนแล้ววะเกมนี้คือแบบว่า ดูเดือดดูเดือดเอื้อเลยดูเดือดเลือดพล่านมากนะครับ แล้วเลยเราฟาร์มไม้ไว้เยอะๆเลย ก่อนที่เราจะเข้าไปในบ้านเพราะเราไม่รู้ว่าในบ้านจะเจออะไรบ้าง แล้วเป็นอะไรต้องถอยหลังตลอดเวลาเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย เจอกันตอนตัดไม้เสร็จแล้วกันนะครับ โอเคเราได้ไม้มา8อันนะครับน่าจะเพียงพอแล้วนะ ก็คือผมอยากเข้าไปในบ้านเนี่ยผมคิดว่าของน่าจะเยอะอุ้ย อุ้ย frame rate กระตุกอุ้ย อุ้ย เกิดอิหยังขึ้น ประตูล็อกนะครับล็อกหมดเลย หมูป่า เฮ้ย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 อะไรอ่ะ เฮ้ยมันคานมาเฮ้ย ดีไงเฮ้ยเหี้ยน่ากลัวว่ะ อารมณ์เหมือน Clicker ในแบบใน Last of Us เลยอ่ะ เหี้ยน่ากลัวจังเลย ทำไมเดี๋ยวสมัยนี้มันเริ่มน่ากลัวแปลกๆวะ ฮัลโหลมีของไหมครับมีของไหมครับขออนุญาตนะอย่าพึ่งนะพี่นะ ฟาร์มใหม่เลยไม่กล้ากลับไปเอาของที่เดิมอ่ะ ประตูล็อกด้วย โอ้โห ป้า คนเดิมหรือเปล่า ฮันแน่ ฮันแน่จะมามุกเดิมเปล่าแบบว่า เข้ามาแล้วแบบตุ้งแช่อะไรเงี้ย เฮ้ยมีกางเกงถามว่ามาทำไมเอามาใส่ไงครับ ใส่ได้ไหมวะ ปกติเป็นคนไม่ค่อยเล่นเกมแบบอุ้ยโอ้โหย โอ้ยไม้ อุ้ยดีจัด ดีจัดเลยดีจัดเลย ขวานนะผมใช้อะไรหญ้าแล้วก็ small stone นะหินเล็ก โอ้โห ไปละไปละใครจะอยู่ล่ะใครจะอยู่ให้พี่ตีล่ะพี่ โอ้โห อาวุธพังแล้วนะครับ อย่าเด้อ ทำขวานนะผมต้องใช้อะไรบ้าง อ๋อต้นหญ้าแล้วก็หินเล็ก พังออกมาแล้วเหรอเฮ้ยอย่าพึ่งที่ โอ้โห เสียงเพลงบิวมากเสียงเพลงบิวมากเดี๋ยวพี่เดี๋ยว คือพี่ค่อยๆคุยกันนะพี่เราคุยกันได้นะพี่นะ โอ้พี่เดี๋ยวพี่นึงนะ เอ้าเกมค้างเอ้า คือพี่เจ้ากับผมใช่ไหมพี่มานี่มาพี่มา นี่ไงทุบกระบาลไปหนึ่งทีทุบกระบาลไปหนึ่ง ไม่ต้องลุกพี่ไม่ต้องลุกพี่ ล่วงไปแล้วครับเพราะเดี๋ยวเกมของจากซอมบี้ได้นะหรือมันต้องเลือกโหมด easy เหรอ ตอนนี้ไม่มีที่ซุกหัวนอนแล้วครับที่ไหนก็มีแต่เจ้าของบ้าน ก็อยู่ดีก็กระตุกเฉยเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปแก้ part หน้าแล้วกันนะครับ โอ้ยเสี่ยวมามุกเดิมอีกว่ะ ไอ้เหี้ยไม่มีที่ซุกหัวนอนละ จากไหนก่อน โอ้โห มีเจ้าของบ้านทุกหลัง มาอยู่กันได้ครับ มาพี่โอ้โหย โอ้โหอย่าลุกมานะ โอ้โหเสียง เกมนี้แม่งหลอนจริง ปลอดภัยปลอดภัยก็เหี้ยละ เฮ้ย เดี๋ยวนี้มีกระโดดด้วยเหรอ โอ้โหโอ้โหลงไปนอนเลยพี่ นี่ไง โอ้โหซาว หลอนว่าเกมก็ซาวนี่แหละ โอ้โหไม้ สวยงามมาก ยังไม่เจอหินเล็กเลยนะผมว่าจะหาหินมาแบบว่า เอามาทำขวานนะ เฮ้ยอะไรอ่ะอุปกรณ์การช่างเหรอคืออะไรอ่ะ โอเคหินเล็กโอเคสวยงามมาก แบบนี้ก็ ครับ อาวุธอะไรได้บ้าง โอ้โหหอก เอาเลยหนึ่งอัน มา ได้อาวุธดีแล้วต่อมาก็ทำขวานดิครับรออะไร จัดไปครับผมได้ขวานแล้วนะ อะไรคบเพลิงนะใช้อะไรบ้าง อะไรอ่ะ Animal Fat มันสัตว์เหรอ เราต้องไปล่าสัตว์สินะ โอเคมา ตอนนี้ได้อาวุธใหม่ละพร้อมไฟแล้วมา เดี๋ยวมีเก๊ะแป๊บนึงแวะก่อนหมวกเหรอเอามาทำไมวะ ถามว่ามันใส่ได้ไหมเนี่ย ใส่ได้ด้วยวะเฮ้ย กางเกงใส่ไม่ได้เหรอ ลองใส่หลายรอบแล้วใส่ไม่ได้ จ้าเอ๋ สวัสดีครับ วันนี้จะไม่มีใครอยู่นะครับ อย่างนี้ก็ฟาร์มสบายโอ้โหน้ำ thank you very much เอาจะ โอเคด้านนอก ปลอดภัยละ ก่อนที่มันจะมืดอะ เราควรหาที่ซุกหัวนอนก่อน โอ้โหเดี๋ยว นี่ไง ป้าเหรอป้า ไปครับป้าไปครับผม จริงๆมันตักน้ำจากส้วมได้นะถ้าจำไม่ผิด แต่ถามว่าเราจะกินน้ำส้วมไปเพื่ออะไร เจ้าของบ้านอยู่ไหม โอ้ยได้บ้านฟรีเลยอย่างนี้ หูยสวยเลย ได้บ้านละได้บ้านละคุณผู้ชม แต่มันไม่มืดสักทีอ่ะ เฮ้ย มีเสียงว่ะ ได้กลิ่นอ่ะ หลังนี้จะเป็นหลังบ้านของเราแล้วกันนะ เอ้า ไม่ drop โซฟาเหรอ ไม่ไงตอนก่อนมัน drop ได้ทำไมยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเกมมัน เปลี่ยนไปเยอะจัง มีร่องรอยถูกตีนะประตู อุ้ยใช้ขวานี้ได้มาเยอะขึ้นนะเยอะมากเลย เฮ้ย มาแล้วหนึ่งตัว อุ้ยบูเดนพับมาบูเดนพับมา ตบมึงทีล่วงไหมหลับไหมโอ้โหหลับเลยครับป้า มัน drop ของมันเอาของจากซอมบี้ไม่ได้อะทำไมวะ ผมต้องเลือกอีกโหมดหนึ่งเหรอ ล็อกว่ะ โอ้โหตื่นแป๊บนึงตั้งหลักก่อน ออกมาออกมาออกมาพี่ออกมามา เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มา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  เฮ้ย เฮ้ยแทงว่าว แทงไปที่หัวเฮ้ย หลับเลยปะยังยังยัง อุ้ย นี่ไง บูเด้งครับมา บับเข้าให้หลับไหม ถึงมูเด้นครับแต่พี่ก็หลับฮะอะไรวะ โอเคนี่บ้านเรา โอเคบ้านเราบ้านริมสุดนะผมจำไว้เดี๋ยวเราจะไปสำรวจกันนะผมค่ำคืนนี้ จะเป็นยังไงนะผม ไปรับชมต่อกันเลย คือในแจกได้ของคืนมากเลยนะเพราะว่า หนึ่งเลยมันมีไฟ ซึ่งรอบนี้เราไม่มีไฟไงประเด็นอะ แล้วซอมบี้ตอนคืนเกมนี้ดุมากนะ ป้าเอาปะป้าจะเอาปะล่ะ ป้าจะเอาปะล่ะป้า โอ้โห นี่ไง ส่วนคนนี้มาคนนี้มา นี่ไงเสียบไปหนึ่งที โอ๊ย ไม่ตายด้วย โอ๊ยโอ้ยอึดจริง อึดจริง โอ้โห หัวระเบิด เชี่ยน่ากลัวว่ะ เราต้องใช้แบบมันสัตว์แต่เราไม่มีไง ถ้าเราฆ่าหมูตอนแรกก็น่าจะได้นะ เฮ้ยเจอพอดี เอ้า เอ้า เอ้ากูเห็นเป็นสัตว์เอ้า โหเวลาเกมนี้นานจริงแล้วเนี่ย โหเล่นมานานมากอะ เพื่อนๆเหมือนเราจะไม่เจอสัตว์เลยนะ เฮ้ยเจอตัวหนึ่ง ขออนุญาตเก็บก่อนเดี๋ยวตอนคืนเขาจะมาวุ่นวายเรานะ นี่ครับ โอ้โหอึดด้วยพี่แกอึดด้วยไง โอ้โห ตบที damage 20เลยเหรอ ไป เราก็ ลุยต่อนะครับ ทุบหินทุบอะไรตามทางไป พวกเก๊แถวนี้อาจจะ drop ของดีก็ได้นะ อะไรอ่ะ Paper Hunter คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรวะ อะไรอ่ะ question mark เหรอเอ้ย question mark ที่ไหนมันเป็น quest เหรอ เปิด map ยังไงเอ่ย เราได้หีบแล้วนะเพื่อนๆ อะฮะ ทำไมตั้งหีบแบบนี้วะเดี๋ยวไอสัตว์เดี๋ยว โอ้โหแกไม่ได้ด้วยไม่เป็นไร เราเอาของเราเก็บไว้นะครับในสุดเราก็ได้มีหีบ ของเราแล้วนะครับวันนี้อาจจะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเป็นวันแรกอยู่ และอย่างนะแม่งเกมนี้แม่งน่ากลัวมากเลย เพื่อนๆเหมือนเราจะสร้างบ้านได้นะ โอ้โหมีที่นอนด้วย เรานอนเตียงนั้นไม่ได้เหรอ <laughs> ไม่ใช่บ้านเราเนี่ยโอ้ยคนดูเราได้รั้วมานะคิดว่าน่าจะเอามาเป็นบาริเคดป้องกันบ้านได้อยู่ ทำแบบโง่ๆเลยแล้วกัน โหถ้าไปเรียนโยธานี่อาจารย์ด่าตายนะเราบอกเลย โอเคหมดถามว่าซอมบี้มันกระโดดเข้าได้ไหมมันกระโดดได้ครับ <laughs> เอาไว้อย่างนี้แหละ นี่ครับผม โอเคนี่มันก็จะไม่มีใครมาพังบ้านเราได้มั้ง โอเคปิดไว้เหมือนกันแหละไม่รู้เป็นบ้านใครมาก่อน ขออนุญาตขึ้นชั้นบนเลยแล้วกัน จะได้ปิด part แล้วมืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว โอเคครับผมก็ part นี้ก็คงจะมีแค่นี้แล้วกันนะผมสำหรับ 7 Days to Die นะครับผมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมก็ถ้ากระแสมันดีก็จะทำ part 2เนาะยังไงต้องมี part 2อยู่แล้วผมคิดจะทำเกมนี้มานานละ โอเค เรื่องราวจะเป็นไงต่อไปนะผมสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับผม เจอกัน EP 2นะครับผม